สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับเซลแคทคร
สวัสัดีค่ะพี่ไก่ค่ะ
บ วันนี้บอกว่าเซลแคทมีอะไรดีๆมาแนะนำเกี่ยวกับรถหกล้อเล็กของเรานะครับ คุณแคทครับตัวนี้คือ
NMR หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าค่ะพี่ไก่
กับเครื่องกี่ซีซีครับ
เครื่อง สามพันซีซีค่ะ
ซีซีนะครับถือว่าให้ความจุของซีซีได้มากเลยครับคุณแคทส่วนรุ่นนี้อยากรู้ว่าเขาบอกว่าเปลี่ยนจากตัวเดิมอยากรู้ตัวไหนบ้าง
เปลี่ยนจากตัวเดิมอ๋อ
มันจะเป็นเหมือนกระจังหน้าไฟอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่อันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสามค่ะ
สองพันยี่สิบสาม
สิ่งที่ปีสิ่งที่เปลี่ยนก็คือจะเป็นด้านหน้าเลย
นะครับ
เป็นกระจังหน้า
ใช่มันจะ
ปกติมันจะเป็นสีขาว
สีขาวสีเดียวกับตัวรถ
ใช่
แต่มาตัว สองพันยี่สิบสาม นี้สีเขาจะออกเป็นสีเหมือนบอลเงินนะแต่บ้านเราใช่
รอยเงินหรือว่าเงินด้านภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
เงินด้าน
Matte Silver
มาซิเวอร์โอเคนะฮะเมื่อกี้แล้วก็กับเลขเครื่องสวยๆของเรา ผมมองเห็นสติ๊กเกอร์อยู่ตรงกระจกนะคุณแคทครับ ตัวนี้จะเป็น
งวดนี้หรือเปล่าคะ
งวดนี้ไหมครับให้มาตรงๆครับ
งวดนี้
ศูนย์เก้าเก้าหก แต่ไม่ใช่นะฮะนี่คือเลขเครื่องของเรานะครับ
ใบหวยหรือเปล่าคะ
อ่า มันจะเป็น วาย เจ ของเรานี่คือเลขเครื่องอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเขาให้หวยตอนออกรถ ไม่ฮะ ตัวนี้เราบอกว่าเป็นเลขเครื่อง ส่วนรับประกันคุณแคทเนี่ยอยากรู้
รถของเรานะคะ
อ่า
รับประกัน ห้า ปีค่ะ ไม่จำกัดระยะทางนะคะพี่ไก่
หมายถึงว่าห้า ปีเนี่ยคุณจะวิ่งได้กี่โล
ใช่
หมื่นโล แสนโล
แสนโล ล้านโล
ล้านโลในระยะ ห้า ปีคือรับประกัน
ใช่รับประกัน
warranty
ห้า ปี
ห้า ปีนะครับเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ของเรานะครับ
เอฟเฟกต์
ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงแทรกของเรา
ขอบพระคุณเอฟเฟกต์ที่
เพราะว่าคลื่นของเราอาจจะรับสัญญาณได้กว้างมาก ตัวนี้ก็เข้ามาหมดเลย
ค่ะถึงไหนแล้ว
ครับ เอาเมื่อกี้วัยรุ่นทำสร้างตัวก่อน แล้วก็สำหรับรถเสียแรงทำไมถึงเป็นต้องร้อยสามสิบต้นไม้ต้องเป็น
ค่ะใช่ถูก
NMR
ก็เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะคล่องตัว
อ่า คล่องตัว
แล้วก็เป็นรุ่นที่ราคาน่ารักจับต้องได้นะคะร้านร้านนิดๆ
ใช่ อ่าเขาบอกว่า ร้านนิดๆอ่ากระบะอยากได้ทรงไหน
ใช่
หรือว่าคุณอยากได้เป็นตัวยกเว้น ไม่ใช่กระบะ เป็นตู้
ใช่ เป็นตู้ก็นิยมค่ะพี่ไก่เป็นตู้
อ่าเป็นตู้ได้
ตัวสามเมตร หรือว่าจะสี่
ใช่ตู้แห้งตู้เปียก
สี่เมตรสาม
ได้เลยใช่ไหมครับแล้ว
ใช่ เป็นตู้อลูมิเนียมแห้งหรือว่าตู้ทำความเย็นรุ่นนี้ค่ะ
ครับ
สังเกตว่ารถน้ำแข็งใช้เยอะมาก
อ่า เหมาะกับการเป็นโลจิสติกจริงๆนะครับ
ใช
ตัวนี้มันคล่องตัวตรงไหน
่
เพราะว่าหนึ่งในตอกซอกซอย
ใช่
บอกเลยว่าซอยไหนอ่ะใช่ครับ
วิ่งในเมืองนี่ พี่ไก่ไปทดลองขับมาแล้วค่ะ
มาแล้วครับ
อื
บอกตรงว่าตอนแรก
เป็น
ม
ก็แบบ เฮ้ยหนูออกตัวได้ดีมากเลย
ยังไง
เดี๋ยวก็บอกว่าเกียร์เขายากไหมครับ smooth มากสำหรับเกียร์
นี่จาก
อืม
อ่า
ปาก
แล้ว
ผู้ขับจริง
แล้วคันนี้มันเป็นแบบไหนเนี่ยพาลูกค้าดูหน่อย
ใช่ครับ ฮะ
คันนี้ต่อตัวถังเป็นแบบ
ตัวไหน เป็นกระบะข้างเสริมนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะ
เป็นกระบะเหล็กสามารถเปิดข้างได้นะคะแล้วก็
กระบะเลยอืม อ่า
เปิดได้สามทิศทางเลยนะคะพี่ไก่
สามทิศทางจะมีข้างสองหลังหนึ่งสามารถเปิดเป็นพื้นเรียบได้เออ
ใช่ แล้ว แล้ว
แล้วแล้ว
แล้ว
เอาเราไม่ใช่ริอย่าบอกว่าเราเราคนบุรีรัมย์นะ
เออเขารู้ได้ยังไงอ่ะ
เออ ยี่ใช่ใช่คนเขมรไร
ไม่ใช่คนจริง
คนที่ไหนนี้คน
คนคน
ประโคนชัย
คนกรุงเทพ
ยี่กรุงเทพ
ยีน้อง
เอาเข้าเรื่องนี่ก็คือเป็นกระบะเปิดข้างสามด้าน
แบบนี้เขาจดทะเบียนเป็นแบบไหนคะพี่ไก่
เป็นกระบะบรรทุกครับผมแต่ไม่มีข้างเสริมนะครับเพราะว่าเราไม่มีข้างไม่มีแซงให้บ้านเราจะเรียกว่าแซงนะครับ
เป็นกระบะบรรทุก อืม
ที่ใส่ข้างๆนะครับ บางบ้านก็บอกเฮ้ยมีแซงไหมคือเป็นข้างเสริม
แสงแสงอะไรแสงมะพร้าว
แซงมะพร้าวครับ ถ้ามากกว่านั้นคือมะพร้าวรีบแปวแปวแปว
อันนี้เป็นมุกนะคะ
โอเคครับ เป็นมุก แต่ที่สำคัญคือตามกฎหมายของเรานะครับ
ใช่แล้ว
เราก็จะติดแถบสะท้อนแสงให้ครับผมตัวนี้มากับ
อืม
ถ้าติดถ้าไม่ติดได้ไหมคะจดทะเบียนได้ไหม
ไม่ได้ครับตามประมวลกฎหมายของพรบขนส่งแล้วครับ รถบรรทุกนะครับ ต้องมีสติกเกอร์สะท้อนแสงด้านข้างแล้วก็ตัวอุปกรณ์นะครับ
เออสะท้อนแสงรอบคัน
ตัวนี้ต้องมีให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็มีมาเป็นไฟแล้วครับ แต่ว่ากฎหมายเขาคุ้มครองครับ ผมถ้าไม่มีไม่ได้ครับ ขนส่งไม่ให้ผ่านนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
เออ
อย่างนี้นะคะ ผิดกฎหมายไหมพี่ไก่ตามสเปคไหม
ตัวนี้คือมาตามสเปคเดิมๆเอ้ยไม่ใช่ตามสเปคที่ขนส่งให้ความเห็นชอบเลยครับ
ใช่แล้ว ก็คือตัวนี้นะคะ มาแบบมาตรฐานโรงงานเลย
มาตรฐานครับเข้าไปโล่งใจสบายเลย
ไม่มีแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย
ไม่ครับอย่างนี้เลยครับเขาเรียกว่า
มีเพิ่มเติมมานิดหน่อยเป็นหมวก
อ่า สุดเถื่อนแม่ชีนะครับตัวนี้ขาวแม่ชี อันนี้
ขาวกับแม่ชีก็คันนี้แล้วแหละค่ะ
ขาวขาวใสครับตัวนี้บอกตรงว่ามาเงี้ยเมื่อกี้เก็บรายละเอียดนิดนึงครับ
อ่า
เราได้สเกลดูว่ารถของเราที่มาจากอู่มันไม่ค่อยเอ๊ะมันมายังไงถึงไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะฮะไม่มีฝุ่นไม่มีฝุ่นเลย
ใช่ เพราะว่าจอดจอดที่อู่ไม่ถึงอาทิตย์ค่ะพี่ไก่
เออ ไม่ถึงอาทิตย์แล้วมาแบบสภาพกิ๊กกิ๊กเราก็เลยต้องมา maintenance ดูว่าเฮ้ยข้างล่างมันมีอะไรบ้างข้างมีอะไรไหมที่ไม่ปกติ
ใช่
เก็บสีดีเปล่า
ตอนนี้นะคะท่านไหนนะคะที่อยากได้รถใช้งานแบบเร่งๆด่วนๆนะคะ
อ่า
ติดต่อเซลแคทได้เลยนะคะ
อ่า
บอก
เซลแคปนะครับเบอร์โทรติดต่อคือเบอร์
ได้เลยนะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า หก หก เก้า หก หนึ่งเดี๋ยวฉันจะ present คันนี้ว่าคันนี้เข้าอู่เพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์
นะเมื่อกี้กลับจำไม่ได้ ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์
เออ
อ่าครับแล้วก็
เสร็จเรียบร้อยมา
แล้วก็ไม่ใช่ว่าหนึ่งอาทิตย์ไม่ถึงอาทิตย์แล้วให้งานออกมาดีเปล่าวะ
ดูได้เลยค่ะ
เออดูเลยครับ
งานโอเค
เนียบไหมเนีย
งานโอเค
เวลาเร็วอ่าทำ
บไหม
ไม่
เร็ว
ต่อไว้
ต่อไว
เอ๊ะต่อไว้
พูดต่อไว
ต่อไว้หรือต่อไว้
ต่อไว้แล้วโอ้ยต่อไว
โอเค เดี๋ยวเรามาฝากแคมเปญกันพี่ไก่
ครับผม
สำหรับหกล้อของเรานะคะ
อ่า
ไม่ว่าเริ่มต้นตั้งแต่สี่ล้อนะคะสี่ล้อจัมโบ้ของเราสามารถจดเป็นป้ายไม่ติดเวลาได้
ครับ โอเค
ก็มีนะคะ
อันนั้นจะเป็นตัวเอ็น แอล อาร์ ไหมที่เป็นสี่ร้อยจัมโบ้ของเรานะครับ
ใช่เอ็นแอลอาร์หนึ่งร้อยสามสิบ มีทั้งหนึ่งร้อยสี่แรงม้าแล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็หกล้อตัวเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะเป็น
ครับ
เอ็น เอ็ม อาร์หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้ามีความยาวของชัสซีนะคะ
ร้อยสามสิบแรงโอเค
ให้เลือกอยู่สองรุ่นสองขนาดก็คือสามเมตร
สองรุ่นอ่า
แล้วก็สี่เมตรสาม
สามเมตรสี่เมตรสาม
สามารถเลือกใช้งานตามหน้างานของคุณลูกค้าได้
ใช่อาจจะต้องการยาวกว่านี้เราก็มีให้ต่อตัวถังได้มากกว่านี้
ใช่ แต่เราก็จะคำนวณให้อยู่ในมาตรฐานอยู่ในกฎหมายกฎระเบียบของขนส่ง
ครับ ใช่ครับอยู่ในของพรบขนส่งครับเราไม่ได้แบบทำก้าวข้ามนะครับเราก็ต้องทำตามกฎหมายที่เขาวางไว้เป๊ะ
ใช่ ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะเนาะเพิ่มรถไว้ใช้งานนะคะช่วงปีใหม่เนี่ยใครมี
ครับ ครับ เออ
ฤกษ์ที่จะรับรถปีใหม่เนี่ยช่วงนี้คือช่วงที่เตรียมรถเลยค่ะพี่ไก่เตรียมรถไว้ใช้งานเลย
อ่า ใช่ครับช่วงนี้ เราจะมีเหมือนประมาณว่าเออ จะมีขนของก่อนปีใหม่แหละก็จะมีลูกค้ามาติดต่อบอกว่าเฮ้ยพี่ครับถ้าเป็นรถหกล้อเงี้ยรถพรบขนส่ง่เนี่ยผมไม่รู้ว่าเวลาจดทะเบียนปั๊บมันมีอะไรบ้างมันต้องเตรียมยังไง
ใช่ ใช อืม ใช
นะครับเราก็จะบอกในเรื่องของเอกสารว่ามันต้องมีประกอบการก่อนทุกคันนะครับที่เป็นพรบขนส่ง
่ ไม่ต้องกังวลค่ะ ซื้อรถกับเซลแคนนะคะ สามารถจัดให้ติดต่อประสานงานทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียน
ครับผม อ่า
ป้ายขาวป้ายเหลืองทุกสิ่งอย่าง
โอ้โห ครับ เพื่อความสะดวกของลูกค้าที่เข้ามา
บริการทุกระดับประทับใจนะคะ
บริ ใช่ ครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครเราให้ด้วยใจเสมอ
โอเคสำหรับวันนี้เราก็มาฝาก รถรุ่นเอ็น
ครับ
เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็แคมเปญดีๆ
อ่า
อ่า ถ้าอยากรู้ลึก
อยากรู้ลึกอยากรู้จริง
<laughs> อยากรู้จริงอยากได้ใบเสนอราคา
ครับผม อ่า
ไม่ต่อตัวถังแบบนี้ต่อตู้ได้ไหม สามารถติดต่อเซลแคทได้
เออฉันฉันจะบอกว่าฉันบอกเดี๋ยวฉันอยากทำตู้เปียกว่ะ
ใช
รถ่ บ้านฉันมีธุรกิจทำน้ำแข็งอยู่รถไม่พอปีใหม่เนี่ยเหมือนจะสั่งน้ำแข็งเยอะ
อืม ใช่ เพราะว่าปาร์ตี้
ก้าวล่วงไปถึงสงกรานต์เลยปีหน้าเออ
นานออกไปอีกแล้ว <laughs> จะจะจบไปแล้ว
สงกรานต์ สองคันไม่พอสามคันไม่พอฉันขอเป็นรถสิบสิบคันได้ไหม
อ๋อได้เลยค่ะยินดีมาก
มีไหมเราขอทำ
สั่งได้ใช่ไหม
ๆ อะไรนะคะ
จะเอาเยอะๆสั่งได้ใช่ไหม
เยอะได้ไหม
สั่งได้เลยค่ะ
เออเพราะว่ารถร้อยสามสิบแรงของ เอ็น เอ็ม อาร์ ของเราอะเวลาไปส่งน้ำแข็งอะเห็นลูกค้าบอกว่ามันเข้าในซอยอะง่ายมันล็อก่แรกล็อกแรกไปได้เลย
ใช
ล็อกแรกล็อกแรก
ใช่แบบคล่องตัวยิ่งเป็นตัวสามเมตรนี่
เอ อ
วงเลี้ยวแคบสุด
อ่ะ นั่นไง
อือหือ
บอกแล้วตอบโจทย์ของผู้ประกอบการเรื่องโรงงานน้ำแข็งได้
ๆบอกเลย
ตัวกับลูกค้าหน่อย
สำหรับท่านไหนที่สนใจ
ครับ
อยากได้รถอยากได้ใบเสนอราคา add ไลน์มาที่เบอร์ด้านล่างด้านล่างอีกแล้ว
เออ
ไม่มีไม่มีเบอร์ไม่ต้องทิ้ง
เราทิ้งเบอร์ไว้ตรงล่าง
ศูนย์เก้า
บอก
ไม่ต้องทิ้ง
สี่
เลย
เหรอ
เจ็ดเก้าหกหกเก้าหกหนึ่งเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ หรือ
ทิ้ง
เบอร์พี่ไก่
ว่าจะโทร
กลางทิ้งกลาง
ล่ะคะ
สายตรงก็ได้ถ้าด่วน
ทิ้งกลางทิ้งกลาง
เบอร์พี่ไก่ล่ะคะ
อ่ะเบอร์พี่ไก่นะครับสนใจนะครับศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า เก้า แปด ห้า สอง ห้า นะครับ
อันนี้ติดต่อเรื่องอะไรคะ
ติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของทะเบียนสอบถามได้ครับพี่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงทางออกมีไหมมี
โอเค อืม
ค่ะ
อ่
โอเคโอ
โอเคตอนนี้
า
เคค่ะ
เราเริ่มหาทางออกไม่เจอ
ตอนนี้ทางออกมันอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้นะครับ
โอเค โอเค
โอเคสำหรับวันนี้นะคะเซลแคทกับพี่ไก่นะคะ
อืม
ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ดีครับ